สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี หนึ่ง โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ช่องเล่าข่าวย้อนรอยคดีดัง ออกมาไลฟ์ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องข้าวหลายวันต่อเนื่อง แต่ละคลิปได้ยอดวิว รับเงินจาก YouTube เข้ากระเป๋าเต็มๆ เจ้าของช่อง ครั้งหนึ่งเจอคนเปิดโปงเรื่องเป็นหมอปลอม มีลีลาการเล่าเผ็ดร้อน ผสมด้วยคำหยาบ หัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง น่าจะเป็นพิมพ์นิยมของเหล่า เอฟ ซี ช่องนี้ และช่วงหลังเป็นที่ถูกใจของ เอฟ ซี จำเลย ก่อนอื่นผมอยากจะบอกนะครับ เลิกซะเถอะที่ใช้คำว่าเป็นกลางหรือกลางขอบขอบ คนดูคนฟังช่องคุณเป็นกลุ่มไหน นั่นแหละมันบ่งบอกได้ว่าคุณอยู่ฝั่งไหน คุณเป็นกลางหรือเป็นพวกแอบ กลับมาที่เรื่องของข้าว คุณอ้างว่าเป็นการเล่าข่าวปกติ เพราะสงสัยอย่าเอาไปโยงกับคดีผมว่าคุณหลอกได้แต่ เอฟ ซี ที่น่าจะด้อยจุดๆหลงฟังหลงเชื่อคุณเท่านั้นแหละครับ การที่คุณตะโกนเปล่าๆในช่องบอกว่าให้ผู้สูญเสียออกมาตอบคำถามเรื่องข้าวแถมบอกคนอื่นอย่ามาตอบแทนผู้สูญเสีย ผมขอถามคุณหน่อยตัวคุณช่องคุณมีค่าแค่ไหนที่จะให้ผู้สูญเสียต้องออกมาตอบคำถามตามคำเรียกร้องของคุณ เรื่องข้าว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กระสอบมีคนพูดถึงกันมาตลอด ผมในฐานะคนตามคดีคนหนึ่งผมก็เคยหาคำตอบโดยการสอบถามไปที่ผู้สูญเสียโดยตรง เมื่อปีที่แล้วและผมเขียนโพสต์เรื่องข้าวไปหลายครั้งแล้วตั้งแต่ยังไม่มาทำ YouTube วันนี้ขอนำกลับมาเขียนใหม่ เพื่อจะทำให้ช่องเล่าข่าวและ เอฟ ซี ของช่องได้อ่านและเข้าใจขึ้นมาบ้าง ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับเพราะตอนนี้แวดวงตรงนี้เขาเบื่อและรำคาญกับคอนเทนต์ข้าวกันมากแล้ว ใครให้ข้าวกันแน่ ยังมีคนเข้าใจผิดอีกมากคิดว่าคนให้ข้าวผู้สูญเสียคือผู้การจริงๆคนให้ข้าวไม่ใช่ข้าวสารนะเป็นข้าวเปลือกเหนียวคือบริษัทโรงสีเพชรสยามพิพัฒน์ธัญญาจำกัด ซึ่งก็คือโรงสีข้าวที่อ่างทองเจ้าของโรงสีสงสารผู้สูญเสียที่เสียลูกจึงติดต่อผ่านตำรวจว่าจะส่งข้าวมาให้ผู้สูญเสียและให้ครอบครัวผู้สูญเสียเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ระบุว่าให้คนอื่นๆด้วย ผู้สูญเสียได้แบ่งข้าวให้ชาวบ้านไหม แม้ว่าข้าวเปลือกเหนียวที่ได้มาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกระสอบจะให้ผู้สูญเสียโดยตรงแต่ผู้สูญเสียก็เอาไปสีและก็แบ่งชาวบ้าน รวมทั้งเอาไปทำบุญที่วัด ตอนเอาไปให้ชาวบ้านมีการถ่ายคลิปไว้เพียงแต่ผู้สูญเสียเขาไม่จำเป็นต้องมาโพสต์เป่าประกาศบอกใครๆแต่ถ้ามีเรื่องที่มีการฟ้องร้องกันเพราะมีคนมาใส่ร้าย หมิ่นประมาทผู้สูญเสีย แน่นอนว่าคลิปนี้ต้องถูกนำออกมาใช้ ทำไมเอาข้าวมาลงหน้าปากซอยไม่เข้ามาส่งที่บ้านผู้สูญเสีย รถโรงสีที่ขนข้าวข้าวเปลือกเหนียว หนึ่งร้อยสิบเอ็ดกระสอบเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ ซอยข้างบ้านยายสมควรที่จะเข้าไปบ้านผู้สูญเสียเป็นซอยเล็กๆรถของโรงสีเข้าไม่ได้ครับ จึงต้องขนข้าวลงจากรถใหญ่ และก็กองไว้ตรงถนนเส้นหลัก ครอบครัวผู้สูญเสียเอารถอีแต๊กมาขนต่อเพื่อเอาข้าวไปไว้ในบ้านช่วงขนข้าวเปลือกเข้าบ้านก็มีคลิปเช่นกัน นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดที่ผมได้มาเมื่อปีที่แล้ว และโพสต์เรื่องนี้ไปหลายครั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมก็แปลกใจเหมือนกับคนอื่นๆว่าทำไมช่องเล่าข่าว มาเล่นเรื่องข้าวเล่นแบบเอาเป็นเอาตายเสมือนหนึ่งว่ามันเป็นประเด็นสำคัญในคดีที่ชัยพลวิภาสมพรหลาโพเป็นจำเลยในคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ แต่วันนี้เจ้าของช่องที่เคยถูกเปิดโปงว่าเป็นหมอปลอมออกมายืนยันว่าไม่เกี่ยวกับคดีเลยผมก็จะพยายามเชื่อนะครับ ถ้าจริงอย่างที่เจ้าของช่องพูดงั้นผมก็ขอเดาว่าคงจะมีผู้หญิงคนหนึ่งอกหักรักคุดจากชายนอนนาแล้วสร้างเรื่องตามสันดานเก่าของตัวเองขึ้นมาหลอกช่องให้เล่นคอนเทนต์นี้ คอนเทนต์มันหายากครับผมเข้าใจและก็เข้าใจด้วยว่าปากท้องคนเรานั้นเมื่อหิวมันก็ต้องกินใครให้อะไรมาก็ต้องกินไว้ก่อน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบพระคุณทุกๆความจริงที่พี่สันนำมาเปิดอีกรอบค่ะ ความจริงความถูกต้องมีพลังเสมอค่ะพี่ ฝั่งผู้สูญเสียมีแต่ความโปร่งใส ฝั่งจำเลยมีสักเรื่องไหมที่ไม่น่าสงสัยตอบให้ได้ก่อนเหอะวันที่พบศพน้องบนเขาน้องนอนไม่ได้ใส่เสื้อผ้ากล้าพูดมาได้ไงว่าน้องอดอาหารตายทำตัวน่าสงสัยทุกอย่างพฤติกรรมร้อนตัวนี่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงแค่มีหมอธรรมบอกว่าคนทำน้องเป็นผู้ชายผมยาว วันรุ่งขึ้น ไข่มันรีบโกนหัวตอบสิ ทำคอนเทนต์ไม่สนสี่สนแปดอะไร ไม่สนใจว่าที่ทำอยู่มันทำร้ายผู้ที่ถูกกล่าวถึงแถมเขาเป็นผู้สูญเสีย ลูกเขาตายยังไม่พอใจอีกหรือถึงลากเขามาย่ำยี อยากถามนางจริงๆยังมีความเป็นคนอยู่ไหม หลักฐานชัดมีที่มาที่ไปดูสบางสงสัยอยากเจอคดี มันก็ทอแหลไปไม่งั้นไม่ได้ยอดวิว งงกับเรื่องข้าวนานล่ะก็ยังเอามาเล่นเขาเคลียร์ไปนานล่ะก็อย่างว่าติ่งพวกนั้นยังฟังข่าวด้านเดียว ถ้าไม่รู้เรื่อง แกนี่โง่จริงๆชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์มันโง่ค่ะ ขอบคุณคุณเมธค่ะนางร้ายหยาบคายไม่มีจรรยาบรรณวิชาชีพ มัวมโนธรรมสำนึกดีไม่มี